แดมแดมสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอยู่ในหมวดของ I like shopping นะคะคำศัพท์ที่วันนี้ครูแอก็จะมาสอนมีอะไรบ้าง Bank note, bank note, credit card, credit card, department store, department store, seller, sale, buy, coin, salesperson, wallet, wallet, cash หรือสำนวนที่นักเรียนจะต้องเจอดังต่อไปนี้ เช่น May I help you? May I help you? มีอะไรให้ฉันช่วยไหม I would like, I would like ต้องการจะฉันอยากจะได้อะไรก็บอกเขาไป หรือ I'm afraid not, I'm afraid not ก็คือฉันเกรงว่าจะไม่มีอ่ะ หรือ Just a minute, just a minute รอสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวจะไปจัดการให้ว่าลูกค้าต้องการอะไร คำศัพท์เหล่านี้นักเรียนสามารถเจอได้ ในการ I like shopping. Bye bye.